สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ คิราเมเจอร์นะครับขบวนการที่ สี่สิบสี่ นะ ผมเจอแล้ว เหรียญ คิราเมเจอร์นะ นี่เลย แต่มันเป็นขนมขนมนะ แล้วก็มีซองแถม มันเป็นเหรียญนะ คล้ายๆมันเหรียญแบบหญิงอะ่ะ เดี๋ยวผมเอาลงมามาหนึ่ง แกะ นี่เลย เป็นเหรียญเหรียญแบบยิงนะ คิราเมเจอร์ ทั้งหมดมีหกสีนะนะครับ เดี๋ยวลองนับกันมีกี่ซองแพ็คหนึ่งสองสี่ หกแปดสิบสองสองนะประมาณสิบสองซองอ่ะเนี่ย คิราเมเจอร์ขบวนการที่สี่สิบสี่เหรียญที่สามของผมแล้วขบวนการที่สามของผม แกะออกมากันเลยนะ อัน จะได้สามหรือเปล่าไม่รู้นะ จะได้สามหรือเปล่า จะได้ครบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ขอให้มันครบด้วยเถอะขบวนการเนี่ย เดี๋ยวผม จะต้องการให้ครบอะนะขบวนการที่สี่ ขบวนการที่สามของผมแล้วอะนะ เดี๋ยวผมถ่ายไปแกะไปนะ เดี๋ยวผมถ่ายไปแกะไป คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะนะครับคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ แล้วก็ เอาแพ็คที่สองมา โอเค ผมผมซื้อมาแพ็คละห้าสิบบาทนะสองแพ็คเอ๊ะสองแพ็คร้อยหนึ่งอะนะแพ็คละห้าสิบบาท เป็นโคเคนเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นเป็นขนมโคเคนนะ เหมือนเป็นไส้ช็อกโกแลตอะนะเป็นไส้ช็อกโกแลต ก็อร่อย นะ ก็อร่อยจริง ขนม ขนม ก็อร่อยดู ขบวนการที่สี่สิบสี่ของผมเหรียญที่สาม ขบวนการที่สามของผมแล้ว เอาละมาแกะกันหมดแล้วเหลือเหลือแค่นี้ประมาณยี่สิบสี่เหรียญ ประมาณยี่สิบสี่เหรียญจะครบเปล่ายี่สิบสี่เหรียญเนี่ย นะ แกะเหรียญแรกเลย ได้ขบวนการได้สีอะไร คิราเมเลสโอ้ได้สีขบวนการไอ้นี่เลยได้คนแรกเลยคิราเมเลสโอ้โห แล้ว แล้วก็ เอา แล้วก็มาลองดูดิจะได้วง เรียกอะไร สมสมดูเหรอสมดู เอออะไรวะ ที่เป็นหุ่นยนต์ผมลืมชื่อ <laughs> ผมลืมชื่อเนี่ยที่มันเป็นหุ่นยนต์นะ ลืมชื่อ <laughs> ลืมง่ายแต่ดูไม่กี่วันลืมลืมง่าย เนี่ยที่เขาออกฉายใน YouTube นะ อาทิตย์ละตอนอาทิตย์ละตอนนะคิราเมเจอร์นะ คิราเมเจอร์ แล้วก็ คิราคิราเมเลส ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำไม่ซ้ำลองดูดูดีๆไม่ซ้ำ นะไม่ซ้ำ เซอร์บิลกับอะไรนะ ที่รวมร่างกันกลายเป็นหุ่นยนต์เมื่อกี้เนี่ยผมลืมชื่อนะ โอ้โหเป็นหุ่นยนต์อีกแล้วเนี่ยนะ เป็นหุ่นยนต์อีกแล้ว โอ้ยคงไม่ครบแล้วมั้งครับไอ้นี่หกคนเนี่ยคงไม่ครบแล้วมั้ง เออเขาไอ้นี่คิเรบูรูได้มาแล้ว คิราเมบู โอ้ยมือลุงก็ตายมาสองคนละเหลืออีก ห้าเอ้ยเหลืออีกสี่คนขอร้องขอขออีกสี่คน เออเป็นเครื่องบินตัวสีน้ำเงินโอ้ได้ละ <laughs> ขาดอีกสี่คนนะไม่รู้จะครบหรือเปล่า ขอให้ครบด้วยเธอนะขอให้ครบด้วย แย่ได้ตัวสีเหลืองแล้วได้แล้วตัวสีเหลืองเหลืออีกสามคนใกล้แล้วใกล้เป็นจริงแล้วเหลืออีกสามคน ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น ลุ้นจะได้แล้ว โอ้ย อะไรวันที่อยู่ตัวร้ายนะเนี่ย กล้องมันมีโฟกัส อ่าโฟกัสแล้วเนี่ยที่อยู่ที่ตัวร้ายนะ ขาดไป สีเขียวกับสีเทาแล้วก็สีชมพูนะ ขาดอีกสาม อ่าเป็นหุ่นยนต์อีกนะ ลุ้นลุ้นลุ้นจะได้อีกหรือเปล่าลุ้น อ่าไอ้นี่อะไรวะ แจ็คเก็นไดเลอร์นะนี่นะแจ็คเก็นไดเลอร์ห้องสีสีเทาคนสีหกอ่ะ โอ้ยออกมาทั้งทีเธออีกสามคนก็ครบชุด ได้อีกแล้วไม่ได้อีกเลยโอ้ยขาดอีกสามคนจะหมดอยู่แล้ว ขาตัวสีเหลืองเออได้ตัวสีเหลืองไม่ซ้ำนะ ไม่ซ้ำ จะเป็นชิ นี่นะ จะเป็นชินี่เป็นรูปบ้าน โอ้ยขอร้องนะอีกสามคนก็ครบแล้ว นะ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 ขอร้องนะ เย้ได้ตัวสีขาวแล้วได้แล้วท่านผู้ชม ได้แล้วเหลืออีกสองคนตัวนี้เหลืออีกสองคนโอ้ยได้แล้วขาดตัวสีชมพูกับตัวสีเหลือง เฮ้ขาดตัวสีชมพูกับตัวสีเขียว ได้แล้วได้ตัว สีสีแล้ว ได้ตัวสีเหลืองโอ้ไม่ซ้ำ ขาดอีกสองคนก็ครบแล้ว ใจเก้นดิวเลอร์ อ๋อไม่ซ้ำเป็นหุ่นยนต์ ขาดอีกสองคนจะหมดอยู่แล้ว เกาซ่า นะได้เกาซ่า ขาดอีกสองคน โอ้จะครบแล้วจะครบแล้วขาดอีกสองคน ได้คีรามิเลสอีกแล้วโอ้ยซ้ำ ขาดอีกสองคน คีราเมเยลโยโลโอ้ยไม่โอ้ยซ้ำ อีกห้าสองอันนี้ แย่ได้ตัวสีเขียวแล้วได้แล้วท่านผู้ชมได้ตัวสีเขียวแล้วนี่เลยโอ้ยแล้วขาดอีกคนเดียวขอร้องอีกคนเดียว อีกคนเดียวขอร้องนะ โอ้ยจ่ามันชิเป็นรูปแมวโอ้ยอยากได้ตัวสีสีชมพูสีชมพูขอร้องอ่ะสีชมพู โอ้ยคนที่หกอีกแล้วคีราม คนที่หกอ่ะ โอ้ย โอ้ยซาบิวอีกแล้ว สองสุดท้าย โอ้ยสองสุดท้ายได้หรือเปล่า ไม่ได้โอ้โหเสียดาย เสียดายมากเลยครบหมดแล้วอะ หมดแล้ว เดี๋ยวผมหยิบมา เลี้ยงให้ดู โอ้ย หล่น เดี๋ยวแป๊บนึงหล่น โอ้ย โอ้ไม่ได้ตัวสีชมพูเลยเสียดาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเลี้ยงแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับ ได้ทั้งห้าคนขาดคนเดียว คนเดียวนะ ที่ที่คุณ พี่ อะไรนะ พี่สายโยนะขาดพี่สายโยคนเดียวที่เป็นซีฟูขาดพี่สายโยคนเดียว จะครบแล้วเนี่ยห้าคนนะ โอ้ยยี่สิบยี่สิบสี่เหรียญได้แค่ห้าคนโอ้โห นะนะครับยี่สิบสี่เหรียญ ได้ห้าคน ขาดคนเดียวพี่สายโย โอ้ยถ้าถ้าถ้าได้พี่สายโยเหรียญสุดท้ายนะผมจะดีใจเลยอ่ะครบชุดอีกขบวนการหนึ่งนะ คราวนี้มันไม่ได้ไง โอ้เสียใจเลย นี่ได้แค่นี้เลยนะยี่สิบสี่เหรียญเกาะหาอยู่ นะนี่ นะเดี๋ยวผม ถ้าผมไปไปห้างอีกนะเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะพอมันครบพี่สายโยขาดแค่คนเดียวนะ เออถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับอย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย